เอ้ย
หมาเห่า
ใช่ล่ะเอามันเฮียนคนตัว
นะ โอ้ยแต่ไม่เฮียนคนเลยเนาะ
บ่มีเจ้าของตัว
พี่ก็มาหากินปลาอยู่
โอ้ต้นบักม่วงพร้อม โอ้มาคือแถวบ้านยายช่วยแถวจังซี้
คือบ่
อืมคล้ายๆเพราะว่าหลังบ้านเรามีป่าสิ
พี่บ่ได้มาหมุนป้าไปหาป้าโฮมที่มากินก่อนเดียวเบิดปี
สับหน่อไม้เด้อมื้อนี้
อื่นพาไปเบิ่งกระเป๋าหลุยกันได้
โอ้ยหมากระไดแต่มันสู้สำบายเนาะหมาเออ เอาหน่อไม้
ไป
เออเออเออคือว่าเขาในเฮียนบ่ฮ้อนติหมากระไดใส่
นั่นกอไผ่นะ
โอ้อยู่ในพุ่นติไปย่างไป
นะ
เบิ่งเด้อนี่ล่ะผู้พาไปหาหน่อไม้
ไม่ใช่หากินหาอยาก จะรียังเป็นห่วง มีไปก่อน ยังไม่ป่นทีดิหมาเขาก็กัด เขาไม่ได้ไปหมุนหกหมุนปานนี้
นี่คือจอมยุทธเด้ติ
นะ
โอ้นั่นมันอยู่เลาะน้ำเด้อก่อนหน่อไม้
เออ ตั้งหลักน้ำไฟอย่างนี้
เป้าหมาย
ส้ม อืม มิซุ่มมิลำ
มื้อนี้มาสับหน่อไม้
มันบ่อยากเข้าเมืองเลยสำบายมันอยากมาหมุนปลาให้มาก ไปของไหนดีวะ
เขาเมียงเมีย
เข้าเมืองเมื่อย ไปหาหน่อไม้ยามมันกด
โอ้นั่นนั่นก่อนหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่จัง
ตัวเดียวนั่นล่ะ ความลับ
โอ้ยไผสิมาพ้อปานนี้
ฮะ
ไผสิมาพ้อนำเฮามันอยู่ในหลืบปานนี้
ตัวละครลับเนาะ
จั่งใดจั่งมาพ้อคักปานนี้
มีคนพามาบอกคุ้มใจแล้ว
อีดำบ่
บอยแอน
โอ้ยนี่มันก็ บ่ได้รกปานนั้น
มันบ่ได้ฮอกกันยังวะ
เอาได้อยู่ดอกนั่นก่อนหน่อไม้ใหญ่ได้นั่น
เดี๋ยวนี้ก็พาไปซาทุกปีรอเดียว โอ้เพียปกติน้ำมันฝนตกมันขึ้นมาฮอดพีได้ฝน
เบิ่งเอา อือก่อนหน่อไม้อือ
มันก็เลยอันนี้ ถอดออกคือ หมวกนี่ฝนเห็นหนอน
ว้ายนั่นเนาะหน่อไม้นั่นเบิ่ง
แมน
นั่นนั่น
มันมันโป่งจังซี่ล่ะปกติพี่จะเอาอยู่ผีฝนนี่น้ำมูนี่
สองหน่อพุ่นตัวน่ะเบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ นั่นอยู่ข้างในก็หลายอยู่เด้
สาม หลายแล้วเนาะ
แต่ว่ามันออกบ่ได้ดอก
เบิ้ง นี่
เบิ่ง
นี่นี่นี่